Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
อย่ามา สวัสดีค่ะ
I don't wanna miss a beat.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
And
กรรมการครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งที่สองที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่สองค่ะ
อ่าแล้ววันนี้เราแบบเป็นกรรมการเนาะแล้วเราแบบมีเกณฑ์ยังไงล่ะที่จะตัดสินเด็กๆในวันนี้เอ่ย
เอา พี่รถเบนซ์ดีกว่า
สำหรับเกณฑ์ตัดสินวันนี้นะคะ ก็หา The Grand Idol ค่ะ ก็สำหรับเด็กที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ วันนี้ก็อยากให้น้องๆทำกันให้เต็มที่ค่ะ
แล้วแล้วแบบเอ่อในส่วนของปลายฟ้าเนาะเรา
ค่ะ
จะเข้าเรื่องกัน
<laughs>
แต่หลังจากที่แบบที่จบเพิ่งจบไปมิสแกรนด์มหาสารคามกาฬสินธุ์
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ก็กระแสตอบรับดี แล้วก็มีกระแสด้านลบค่อนข้างเยอะสลับกันไปนะเนาะก็ก็ถือว่ากระแสอะไรหนูก็รับไว้หมดแหละ เพราะว่ายังทำให้เวทีมีชื่อเสียงด้วย แล้วก็อ่าอยากตอบด้านไหนคะ
ก็ก็จะถามน้องปลายฟ้าว่าวันนั้นแบบเจอคำถามแล้วเจอจากที่เขาตอบคำถามเนี่ย
ด้านลบเนาะ อืม
รู้สึกยังไงนะตอนนั้นตกใจไหม
ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ใช่วงในอะเนาะแต่ก็คือเข้าใจว่าการบีฟ speech อันจริง ๆ อันนั้นคือ speech ค่ะว่าแบบเป็นบอสหนึ่งวันใช่ไหมคะว่าจะทำอะไร จริง ๆ เป็นคำถามที่กว้างแบบกว้างมากเลยนะคะ แบบเราสามารถตอบอะไรได้หลายอย่าง จะด้านบวกก็ได้ แต่ก็ไม่คาดคิดว่า <chuckles> จะมีคำตอบแบบเชิงนั้น อันนี้เราก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่ว่าใครอะค่ะ พูดอะไรออกไปต้อง
รับผิดชอบ
รับผล การที่เราพูดออกไปให้ได้ ไม่ว่าใครก็ตาม ก็เป็นอย่างที่เห็น
แล้วน้องแล้วน้องปลายฟ้าล่ะที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าพี่เลี้ยงเนี่ยเขาบีบบีบคำถาม
อืม
แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย น้องปลายฟ้ามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคำถามของเวทีนางงามเนี่ยเรามีการบอกก่อนที่เขาจะขึ้นเวที
อืม จริง ๆ รอบนั้นเป็นรอบ speech ค่ะ เหมือนของหนูเลย ตอนที่หนูได้รองอันดับ หนึ่ง มิสแกรนด์นครปฐมก็มีการ บรีฟ speech เหมือนกัน เพราะว่า speech กับคำถามน่ะจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า speech มันเป็นอะไรที่เราต้องคิดกลั่นกรองออกมานิดหนึ่ง เพื่อให้เราได้กระแส แล้วก็ได้มีการเรียบเรียงคำพูดก่อน หนูดังได้ก็เพราะว่า speech ของหนูที่คิดมา สอง วันเหมือนกัน แล้วเวทีนี้ก็ บรีฟ มาเพื่อให้แบบว่าคำตอบมันมี power มากขึ้น หนูก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเรื่องการแบบ บรีฟ คำตอบที่แบบเป็นผลด้านลบ เราก็อึ้ง ทุกคนอึ้ง <chuckles>
แล้วจริงๆแพรอ่ารู้เรื่องไหมว่าทางทางกองประกวดตอนนี้คือเป็นยังไงบ้าง จากที่จากที่กระแสออกมา
ตอนนี้น้องที่มงทั้ง สอง คนก็เป็นในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าของหนูน้องนะโม มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ก็เดิน เดินสายออกงานค่ะ แล้วน้องก็ความสามารถดีมาก เป็นนักไอซ์สเกตด้วย ภาษาอังกฤษได้ เต้นได้ ก็ความสามารถเยอะ ช่ำ ส่วนน้องที่มหาสารคาม น้องเหมยก็แฟนคลับแน่นมาก แล้วก็มีพี่เจนนี่ได้ ได้หมดถ้าสดชื่น พี่เจนนี่แบบคอยช่วย ก็รู้สึกว่าเราได้ตัวแทน สอง จังหวัดที่แบบดีมาก ๆ เยี่ยมมาก ๆ
ตรงใจตรงใจเราด้วยไหมเราเราเชียร์ด้วยไหม
ชอบค่ะ ชอบเพราะว่าจริตที่ได้มอบมงให้น้องก็แบบจริตเดียวกันเลย <chuckles> หวังว่าจะสานต่อเจตนารมณ์นะคะ <laughs>
แล้วแล้วแล้วเป็นไงคือเราวันนั้นเราอำลาตำแหน่งแล้ว เป็นยังไงบ้าง
<laughs> มีแต่รูปร้องไห้ค่ะ ไม่ค่อยมีรูป ดี มีแต่รูปร้องไห้แบบ มันก็เป็นอะไรที่ตื้นตันนะ คนแบบ <tsk> ความฝันหญิงสาวคนหนึ่งอยากเป็นนางงาม พอวันหนึ่งได้เป็นแล้วมันก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไว กว่าจะผ่านมาถึงจุดนั้นได้ มันก็แบบผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบร้องไห้อย่างเดียว <chuckles>
แล้วแป๊บแป๊บปีหนึ่งเร็วเนาะ
เร็วมากค่ะ บางคนก็ยังดำ ดำรงตำแหน่งไม่ถึงปีเลยค่ะ แบบบางคน เจ็ดแปด เดือนเองค่ะ
แล้วน้องปลายฟ้าจะหลังจากที่อำลาตำแหน่งแล้วจะจะทำอะไรต่อนะ
หนูก็รับงานที่กรุงเทพนะคะ รับงานเรื่อย ๆ ใครที่แบบอยู่ใกล้กันก็สามารถติดต่อได้นะคะ ให้เป็นนางแบบอะไรก็ได้ค่ะ
อยากจะลงอีกไหม
หนูอะอยากลงมาก ๆ แต่ ด้วยหนูคิดว่าปีนี้มันไม่เหมาะกับหนู แล้วการที่เรากลับมามันเป็นโจทย์ยากกว่าคนหน้าใหม่ ถ้าจะกลับมามันต้องบ่มเพาะตัวเองให้ดีกว่านี้มาก ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะกลับมาปีไหน แต่แค่รู้สึกว่าอยากกลับมาสักปีหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสจะกลับมาแน่
ใช่ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาค่ะ
เราร้องเพลงได้อยู่แล้วนี่
<laughs> ปีนี้ไม่เหมาะกับหนูจริง ๆ
แล้วแล้วตอนนี้มีภารกิจอะไรไหมหลังจากที่เราได้หนึ่งในยี่สิบของ
อ๋อ ตอนนี้ว่างค่ะ ว่าง เนี่ยต้องขอบคุณ
ของานเลยลูก
ต้องขอบคุณแม่ใหม่ที่วันนี้เชิญหนูมาเป็นกรรมการด้วย หลังจากอำลาเป็นงานแรก เลย <chuckles> ขอบคุณแม่ใหม่มาก ๆ ค่ะ
ครับอ่าแล้วเบียร์ล่ะครับแล้วเดี๋ยวได้อ่าน้อง แล้วเราได้ตำแหน่งปีสองศูนย์สองสามแล้วเนี่ยไงต่อ เราใกล้ๆจะหมดเวลา
ใช่ค่ะ ใกล้จะหมดวาระแล้วนะคะ ก็อำลาตำแหน่งวันที่ เจ็ด ธันวานี้แล้วค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ก็อยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ เจ็ด ธันวานี้ค่ะ ที่โรงแรมดีวารักษ์
ฝากฝากถึงที่น้องๆหน่อยที่ว่าผู้เข้าประกวดเป็นยังไงบ้าง
สมุทรปราการ ก็ฝากถึงทีมน้องๆนะคะ ผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์สมุทรปราการปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็อยากให้น้องๆตั้งใจ แล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ ก็พี่เบนซ์รุ่นพี่นะคะ จะคอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ตามเชียร์น้องทุกคนค่ะ
ครับแล้วตอนนี้เราขายบัตรเข้าร่วมงานอะไรยังไงบ้างครับบอก
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายบัตรจองบัตรเลยค่ะ ก็ฝากติดทุกคนติดตามได้ที่เพจ มิสแกรนด์สมุทรปราการได้เลยนะคะ เดี๋ยววางขายบัตรตอนไหนยังไง เรายังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมเลยค่ะ ก่อนจะเปิด final เนี่ยค่ะ เราจะมีกิจกรรมลงเรือกันด้วย ยังมีอีกหลายกิจกรรมฝากติดตามด้วยนะคะ ที่เพจ มิสแกรนด์สมุทรปราการค่ะ
ก็เชิญชวนในส่วนของงานแถลงข่าวก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า ฝากทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ยี่สิบสอง ตุลานี้งานแถลงข่าว มิสแกรนด์สมุทรปราการแล้วค่ะ จัดที่โรบินสันสมุทรปราการนะคะ ใครสะดวกไปสามารถไปได้เลย เพราะว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เข้าฟรีค่ะ
อืม
ฝากพี่ๆสื่อด้วยนะคะ
เออ
ครับแล้วตอนนี้เรามีงานอัปเดตอะไรไหมครับ
<chuckles>
อ๋อ ตอนนี้ก็เดินสายอยู่กับคุณแม่ค่ะ ไปเป็นกรรมการบ้าง ไปร่วมประกวดบ้าง ออกงานฉ่ำเลยค่ะ ช่วงนี้
ล่าสุดเพิ่งไปนครปฐมมา
ใช่ค่ะ ล่าสุดเพิ่งไปนครปฐมมา แล้วเดี๋ยวก็จะมีงานมิสแกรนด์ปราณบุรีค่ะ ไปจัดแบบอำเภอค่ะ
เป็นยังไงบ้างไปร่วมงานมิสแกรนด์ที่นครปฐม
จะบอกว่าน้องๆนครปฐมสวยจึ้งจนหนูแบบ โอ้ my god ตกใจค่ะ สวยทุกคน จะบอกว่าแกรนด์ปีนี้ยากเนาะ
ใช่ ยากมาก
ตัดสินยากมาก หืม ขนลุกค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะได้กันแน่
แล้วไง แล้วไงคือเราใกล้ใกล้ถึงที่เราจะต้องอำลาแล้วเราเตรียม speech ไว้ยัง
เออ เตรียมร้องไห้ <chuckles>
เออหนูเตรียมร้องไห้ไว้แล้วค่ะ
ต้องถามปลายฟ้าต้องเป็นยังไงบ้าง
เออ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกเราไม่ เราไม่ได้อยากร้อง เพราะเรารู้ว่าเราร้องไห้แล้วเราไม่ใช่สวยในเวลาที่เราร้องไห้
เราไม่ สวย เออคิดเหมือนกันเลยอะ
แต่พอถึงเวลาเราก้าวขึ้นเวทีแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันตื้นตัน มันพูดไม่ออก บางอย่างเรา เราอยากจะขอบคุณใคร บางทีเราก็ลืมก็มีค่ะ ก็แนะนำให้จดดีกว่า <chuckles> จดใส่มือก็ได้
ขนาดยังไม่อำลานะ ยังรู้สึกใจหายเลยค่ะ
ใช่ไหม ร้องแน่เลย
ก็
อืม
สุดท้ายนี้ฝากถึงเวที The Grand Idol ปีแล้วก็เวทีประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการหน่อย
ได้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการจัดประกวด Miss Grand เอ่อ The Grand Kids นะคะสำหรับเด็กๆน้องๆค่ะ อายุ แปดถึงสิบสอง ปีนะคะ ก็น้องๆพกความสามารถกันมาเยอะมากนะคะ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ สามารถมาได้เลยที่ People Park นะคะ อ่อนนุช สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม มิสแกรนด์สมุทรปราการ มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่ง พี ดี เป็นพี่ใหม่ภาริยะนิ่มน้อยนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
เย้
อ่ะปลายปลายคนนึงหน่อย
การประกวดของหนูจบไปแล้วมิสแกรนด์กาฬสินธุ์สารคาม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนโมด้วยนะคะมิสแกรนด์กาฬสินธุ์แล้วก็น้องเหมยมิสแกรนด์มหาสารคามนะคะ คนปัจจุบันก็คู่แข่งภาคอีสานปีนี้น่าจะเดือดมากๆ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายจังหวัดอีกเป็นสิบจังหวัดเลยที่ยังไม่ประกวดแล้วก็ได้ข่าวแบบมีตัวแม่ๆรุ่นพี่กลับมาประกวดก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ สายสะพายเราแข่งนะคะ <laughs> หวังว่าแบบจะเปิดประตูให้มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ต่อไป แล้วก็ความสามารถน้องฉ่ำมากรอติดตามชมด้วยนะคะ
ฝากถึงแฟนๆด้อมของตัวเองหน่อย
<laughs> เป็นแฟนด้อมตอนนี้ไฟฟ้าก็ค่อนข้างเงียบนะคะ ขออภัยด้วย แต่ว่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะกำลังเอ่อช่วยเชียร์พี่อุ้มแล้วก็ยายจิมมี่มิสแกรนด์กาน่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบว่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ก็ดูเชียร์สามารถพูดคุยกันได้เลยในด้อมนะคะ ก็ยังอยู่ในด้อมเหมือนเดิมยังพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้กำลังใจให้สองสายสะพายไทยแลนด์แล้วก็กาน่าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ